ก็สวัสดีค่ะ ช่องสวนมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลค่ะ ลุ้นงวดนี้นะคะ FC ต้อนรับความสว่างเข้าบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับแสงสว่างเข้าบ้านนะคะ มาลุ้นกันนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้แหละนะคะ ออก3งวดติดแล้วนะคะ 3003นะคะ งวดที่4นี้จะมาไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูลุ้นดู เดี๋ยวมนพาอัปเดตชมสวนรอบค่ำนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าชมได้แค่สวนฝั่งเดียวนะคะ ชมได้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าแดดมันร้อน โทรศัพท์มันร้อนมันถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ ต้องรอให้แดดอากาศมันเย็นก่อนมันถึงจะถ่ายคลิปได้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตสวนรอบค่ำค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังมานะคะ อากาศตอนนี้ฝนกำลังมา ก็คือฝนตกต่อเนื่องทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ช่วงนี้ ตกต่อเนื่องกันเลย วันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้อีกแล้วนะคะ เทวดารดให้อีกแล้วนะคะ ฝนมาอีกแล้ว ละมุดนะคะอุ้ยชื่นใจแต่ต้นละมุดนี่แหละนะคะ เพราะว่ามันสดชื่นตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ออกผลได้กินไวกว่าต้นอื่นเลยก็คือต้นละมุดนะคะ ต้นอื่นยังไม่รู้ว่าจะโมหรือจ่าจะได้กินหรือไม่นะคะ แต่ละมุดจะได้กินแล้วนะคะเนี่ยแอดชัยก็เร่งต่อท่อส่งน้ำเข้าห้องน้ำนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จ 2ห้อง ห้องอาบนะคะ กับห้องส้วมนะคะ ต่อท่อ2ห้อง นู่น FC ฝนมืดมาอีกแล้ว นะคะ ฟ้าฝนมืดมัวมาอีกแล้วนะคะ บรรยากาศรอบค่ำนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ อากาศสดชื่น มะพร้าวโตวันโตคืนนะคะ มะพร้าวโตวันโตคืน บัวก็เริ่มสวยแล้วนะคะ บัว มะพร้าวโตวันโตคืน ทุกต้นเลยนะคะ มะพร้าวนะคะ มันจะสูงหรือมันจะเตี้ย เรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามะพร้าวน้องมนจะสูงหรือจะเตี้ย ละมุดนี่ออกดอกทุกต้นเลยนะคะ ละมุด ออกดอกทุกต้นเลย นี่นะคะ สาลี่ยักษ์นะคะ สาลี่ยักษ์กำลังเป็นลูกเล็กๆ มะม่วงสามฤดูน้องมน มันไหลเนาะจะออกดอกจะมีดอก โอ้โห ชมน้ำตก มีน้ำตกไหลมาด้วย ถ้าต้นไหนออกดอกไวกว่าเพื่อนแปลว่าต้นนั้นเป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ นู่นทางโน้นฝนเทลงมาแล้วนู่น มองเห็นเป็นสายฝนเลยนะคะน่ะ มองเห็นเป็นสายฝนเทลงมาเลยนะคะ เห็นเป็นสายฝนเลยนะคะเนี่ย อีกไม่นานนะคะ ก็จะเปาะแปะเปาะแปะตรงนี้แล้วนะคะเนี่ย มันจะเห็นเป็นเส้นน้ำฝนหยดลงมาจากก้อนเมฆ FC สังเกตเห็นไหมคะ มันจะเป็นหยดน้ำฝนลงมาจากก้อนเมฆเลย นะคะ จะหยดลงมาหยดลงมาเหมือนเราอยู่ในถ้ำที่มันมีหินงอกหินย้อยอยู่ในถ้ำเลยนะคะน่ะ เริ่มเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะแล้วนะคะ อุ้ยน้ำตรงนี้ก็ไหลจังฝนก็เทลงมาจังไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นน้ำ นี่คือต้นน้ำ นะคะ มาแล้ว ส่วนทางโน้นคือปลาย น้ำมันจะลงไปนู่นนะคะ จะลงไป สุดเรื่อยๆเลยนะคะ ตามทุ่งนามันก็กระจายลงไปตามทุ่งนาเรื่อยๆนะคะ ปลายน้ำตรงนี้เป็นต้นน้ำ ต้นน้ำก็จะไหลมาอยู่เรื่อยๆ ไหลมาจากฝั่งโน้นเลยนะคะ ไหลมาจากท่อส่งน้ำข้ามถนนมานะคะ ท่อส่งน้ำข้ามถนนแล้วก็ไหลมานี่นะคะ มาลงตรงนี้ แล้วก็ไหลออกไปทางโน้นนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าปลามาจากไหนนะคะ ปลาจะมาจากฝั่งทางโน้นนะคะ มันจะมาจากฝั่งทางโน้น มันก็จะมุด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 มาตามคลองน้ำมุดลงมานี่นะคะ แล้วก็มาอยู่ในคลองนี้นะคะ โอ้โห ปลาเต็มเลยนะคะ ปลาเต็มเลยนะคะ ไม่อดไม่อยาก อาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะคะ ในที่ดินก็มีสวนผลไม้นะคะ สุดยอด พี่น้องเอ๋ย โห ตรงนี้มันเป็นท่อประปา ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆ เลยนะเนี่ย ต้องหาต้นไม้หาอะไรมาปลูกกันไว้ไม่ให้ล้อรถมันทับท่อแตกนะคะ เสาไฟฟ้าก็ติดตั้งเสร็จหมดแล้วนะคะ วันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แสงสว่างเข้ามา เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ นะคะ เริ่มจากถนนเสาใหญ่ข้ามถนนมาเลยนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆ ฟ้าร้อง โอ้ย เป็นบ่อน้ำเลยนะคะ เป็นบ่อน้ำเลย ต้นมะม่วงไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันซับอยู่ในดินแล้วเนี่ย น้ำซับอยู่ในดินแล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยต้นมะม่วงของน้องมนต์นะคะ เดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ยต้องหาดินมาถมเลยนะคะ หน้าแล้ง น้องมนต์ต้องถมดิน ถมขึ้นนะ สองฝั่งเลยนะคะ ถมริมตลิ่งสองฝั่งเลย ถมเพื่อจะสร้างศาลานะคะ ศาลาพักผ่อนเอาไว้นั่งเล่น แล้วก็ปลูกผลไม้เพิ่มอีกนะคะ น้ำมันจะไหลลงมาจากตรงนั้นเลยนะ ตรงท่อส่งน้ำข้ามถนน ใต้ถนนลงมา ดินตรงนั้นน้ำเซาะแล้วต้องเอาดินมาถมอีก
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องสวนมนต์ชัยคนบ้านทุ่งชาแนล และช่องภูผาชัยใจอีสานทุ่งทองจอมซ่าด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนด้วยการชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ